สวัสดีค่ะ นี่วันนี้ถึงเกือบกลับถึงบ้านแล้วนะ กลับถึงบ้านแล้ว เจ้าแสบไม่ยอม เจ้าแสบจะออกไปด้วย ไปซื้อของ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่ชุดใหม่นะ ชุดใหม่ มันเซลล์นะ เซลล์ เจ้าแสบก็ซื้อนะ ซื้อพร้อมกับกระเป๋าเงินใบใหม่ 財布見たい。財布見たい。ちょっと見 <laughs> ไม่ได้นะ ไม่ได้ ดูเขาไม่ได้ อากาศกำลังเย็นนะ เย็นสบายนะ เย็นสบาย เฮ้ย เย็นสบายนะ เย็นเย็น ท้องฟ้าสวยนะ ท้องฟ้าสวย ストップ ข้ามถนนนะ ยืนรอข้ามถนนนี่ค่ะ รถจอดให้แล้ว โอเค แต่ถ้าเป็นเด็กเขาก็จะมี เห็นไหมคะ ไม้ ยืนโบก รถก็จะจอดนะ รถก็จะจอด เดิน ตอนนี้กำลังเดินไปซุปเปอร์นะ ซุปเปอร์ แสบนะ จะแสบ โอ้ ちょうだいね、服ちょうだい。これ綺麗じゃちょうだい。 <laughs> ขอชุด ありがとう。นี่ได้ของเยอะนะ ทั้งพี่ทั้งน้อง ช้ำใจนะ ช้ำใจ เดี๋ยวนี้เลือกเสื้อผ้าเองนะ เลือกเสื้อผ้า เลือกของใช้เอง
パパのご飯。
そうです。他にあるの？
他に？
うん。
違う。
他にいっぱいね。あ、これ、お金じゃないか。
そうだよ。
カートね。
そうだよ。
おー。オッケー。
これカートよ。
はい。何カードですか？
これ私のカート。
あ、ミキちゃんのカード？
そう。これカートいっぱいよ。
おー、偉いね。
うん、そうだよ。これカート。
そうですよ。そうです。そうだよじゃないよ。
こうやって。
わー、これも財布ね。これ、お金どこ入れるの？
これは、これこうやって
はい。
これ、
はい。おー。
これカード。
はいはい แวะซื้อนะซื้อผลไม้
これ取れる。
ตามใจいいよいいよ。เอ้ย取らないで取らないで。
あ、はい。
はい、取らないでね。คนบางคนเอากรรไกรตัดผมนะผมแหว่ง <laughs> ไหน
こんにちは、私です。
โอ้โห
ね、ギキ、僕じゃないよ。
ไอ้ที่มันขมๆเนี่ยมันจะก็เห็นแม่ที่แม่เคยบอก
こんにちは、僕です。おは
นั่นですか
よう、僕です。
僕じゃないでしょ。みゆきでしょ。私でしょ。
私です。
私みゆきです。เอาเรียวเพราะมันจะไม่เคยกิน อยู่เพ่เส้นอุด้งอยู่เพ่แม่ ซื้ออุด้งมาซื้ออุด้งอุด้ง นี่นะเส้นอุด้ง แพ็คเดียวปอกอ ปอเนาะ อันนี้ก็เซลล์นะเซลล์ ฮะ จ้า อูนากิ
うなぎ。すごい。
อาหารนะอาหาร ไปตา <laughs> ชุดเจ้าแสบก็เข้าเลย นี่เป็นชุดเจ้าหญิงเขาเลยนะนี่ princess เขาเลยยังไม่แกะไอ้ กาออกเลย princess น่ะเนาะ
これ何これこれ
โอ้ แกะ <laughs> ไม่แกะแกะ
これ
โอ้กลัวไม่ได้ใส่นะกลัวไม่ได้ใส่กาก็ไม่เอาออก
俺じゃない。俺じゃない。
俺じゃないでしょ。私でしょ。
俺だよ。俺じゃないよ。
俺じゃないね。
ピチケも俺だよ。
うん、いいよ、PCK だけね。ฮะ
私。
うん。
จะเอาให้เก็บใส่วะ
เอา นาเบะซุปนาเบะมีกะของกิมจิอะ ก็มันบ่มีอะเพิ่นฮื้อพนักงานหาแล้ว
หมดเลย
มันเจหน้ามันเหรอ ซุปใส่ถ้วย
ที่หาอะไร
มันหันเปิ้นฮื้อพนักงานหาฮื้อ ขอโทษเด้อ มีกะกิมจิ นี่จ้ะ โอ้ น้องไปพออย่างหั้นเหรอ ไอ้เด้ เร็ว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  หมั่นไส้ <laughs> ชุดนะ ชุดสวย มี ดาเมะ อาบุไน かわいいね。かわいいね。これちょうだい。服ちょうだい。
あと買ってくる。
危ない。おいで。
お母さんは？
おるよ、いるよ。
お母さんこっち？
うんうん。見て見せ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 たい。じゃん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 。かわいいね。
かわいいね。
ひกับกับ ひกับกับ
これ、これ。
バイバイค่ะวะ
バイバイค่ะ
คึกนะคึก คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง MIYUKI CHANNEL ด้วยค่ะ บ๊ายบาย